และนี่ก็คือฝุ่นทองคำของเราที่กรองด้วยทิชชู่นะครับเพื่อนๆนะ เป็นการตัดสินใจสกัดทองที่ผิดพลาดของผมเลยนะครับเพื่อนๆนะ จริงๆถ้างานชุบบางแบบเนี้ยให้ใช้วิธีการลอกนะครับนะ อืม พร่ำสอนเขาอย่างดีใน YouTube นะ งานหนาให้กัดกดงานบางให้ลอก ตัวเองงานบางเอามากัดกดนะครับ เป็นยังไงล่ะ นี่สภาพนะครับ ฝุ่นละเอียดยิบเลย แล้วจะเก็บยังไงล่ะทีเนี้ย นะครับ แค่กรองก็ กินเวลาไปทั้งวันเนี่ย สองวันนะมั้งเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ย เนาะ อืม งานยากกว่าเดิมเลยครับเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทิชชู่แล้วเนาะ อันนี้ มันติดตัวขาวๆ น่าจะมีพวก ดีบุกด้วยหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อืม ในติกมันกัดไม่หมดนะพวกนี้เนาะ เดี๋ยว มันไม่ลงละ มันกรองไม่ลงละ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนทิชชู่นะครับ แล้วก็ น่าจะใช้ทิชชู่ประมาณ สามสี่ รอบนะครับนะ แล้วเราก็ จะเอาเปลวทองพวกเนี้ยพร้อมกับไอ้ขาวๆเนี่ยไป เอ อาร์ เลยเนาะ เดี๋ยว มันจะทำได้หรือเปล่า จะทำวิธีไหนยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะตกตะกอนทองได้หรือเปล่าเนาะ แล้วงานไม่รู้ว่ามัน จะได้ หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดูน้อยๆจังเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราอันดับแรกเนี่ยเราต้อง กรองให้ได้ก่อนเนาะ ยากนะครับ ถ้าเป็นงานชุบบางแบบเนี้ย ให้ใช้วิธีการลอกอย่างเดียวเลยนะครับ ลอกด้วยน้ำยาลอกทองนะ ลอกด่างนะครับเพื่อนๆ อย่าเอามากัดกดเหมือนช่างเก่งนะ งานงอกเลยทีเนี้ย จากงานง่ายๆนะครับ ถ้าใช้วิธีการลอกเนี่ย ชั่วโมงเดียวนะครับ ก็เห็นทองแล้วนะ ตัวนี้ต้องเสียเวลาทั้งวันเลยนะครับ วันหนึ่งไม่จบเลยมั้งเนี่ย เนาะ ไม่รู้ว่าทองเนี่ยจะหลุดไปข้างล่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าทิชชู่เอาอยู่หรือเปล่านะเนี่ย ฝุ่นมันเล็กเกินนะครับ เดี๋ยวเรา จะ มาเปลี่ยนทิชชู่กัน นะครับ ผมก็จะ เอาใส่บิ๊กเกอร์เลยเนาะ อ่า เราจะ เอาเปลวทองใส่บิ๊กเกอร์นะครับ ใส่ลงไป ครั้งแรกเนาะ กองไปรอบแรกแล้ว เดี๋ยวรอบที่สอง งานง่ายๆก็ทำให้มันยากนะครับเพื่อนๆนะ ใครเขาจะมาชุบหนาขนาดนั้นเนาะ มันไม่ใช่เข็มเครื่องบินนะครับ เขาถึงจะชุบหนาขนาดนั้น ตอนนี้มันเป็นงาน เข็มอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในแผงวงจรนะครับ ชุบบางๆนะครับ นี่นะ ชุบแค่ตรงช่วงปลายๆด้วยนะ เออ ตรงช่วงปลายๆอย่างเดียวนะครับ ผมก็ทะลึ่งไปกัดกดด้วยนะ จริงๆมองเห็นแล้วล่ะว่ามันน่า มัน มันน่าจะบางนั่นแหละ ดูจากสายตาแล้วเนาะ แต่ไปเชื่อจินตนาการตัวเองนะ เอ้ย มีหวังว่ามันต้องหนาสิวะ ครับ เป็นยังไงอะทีเนี้ย สวยเลย จากงานง่ายๆไปทำงานยากกว่าเดิมอีกครับเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้ รอบ ตัวนี้ใส่สองชั้นนะครับ ตัวนี้ใส่สามเลยนะ อ่า ยังไงเราก็ต้อง กรองเอาเปลวทองออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเยอะเลย นะครับ ใช้เวลากรองเนาะ พักใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะ อืม ถ้าเป็นงานเข็มชุบหนาเนี่ย เรากัดมาปุ๊บนะครับ เราจะเห็น เปลวทองที่มันเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับเพื่อนๆนะ ถ้า งานเข็มเนี่ยเรากัดปุ๊บนะครับเป็นฝุ่นทองเล็กๆเนี่ยแสดงว่าเขาชุบบางนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะนะครับก่อนเพื่อนๆสกัดเนี่ยเพื่อนๆเช็คก่อนนะเอาชิ้นงานมาเช็คหนึ่งถึงสองชิ้นเนี่ยเช็คดูก่อนกัดในติกดูก่อนนะครับว่ามันเป็นเปลวทองแบบไหนถ้าเป็นเปลวเปลวทองละเอียดเนี่ยให้เพื่อนใช้วิธีการลอก ถ้าเป็นเปลวทองหนาเป็นแผ่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆกัดกดได้นะครับนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยงานของช่างเก่งเนี่ย เข็มแบบเนี้ยให้เพื่อนใช้วิธีลอกนะ ใครบอกว่าลอกไม่หมดหมดทำไมมันจะไม่หมดหมดอยู่แล้วนะครับ มันไม่เหลือหรอกนะ หมดอยู่แล้วบางงานน่ะ บางงานน่ะเขา มันเป็น ชิ้นงานที่มัน ตามซอกตาม อ่า อ่าน้ำยาลอกอาจจะไม่ถึงจริงๆให้ตัวนั้นให้ใช้วิธีการกัดกดแต่ถ้าเป็นเข็มแบบชุบบางๆแบบเนี้ยชุบเฉพาะปลายอย่างเงี้ยอ่าไม่มีลักษณะค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยใช้วิธีการลอกนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะกรองไปเรื่อยๆเนาะจนเสร็จวันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกรองแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ถ้ามันเริ่มไหลช้านะครับผมก็จะเปลี่ยนทิชชู่นะครับนะผมจะเปลี่ยนทิชชู่ใหม่ นะครับ เปลี่ยนทิชชู่แล้วก็มาใส่ในบีกเกอร์แบบนี้ นะครับจน กรองจนหมดนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการ กรองทองเนาะแล้วค่อยไปเข้าสู่กระบวนการ เอ อาร์ นะครับเพื่อนๆนะ จากนั้นก็รอนะครับ โอเคนะครับผม